Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestions from Thailand. Today we are gonna watch another very funny video, I think. The translation of the video is all over the world, lol. Earthquake, Thai people have only funny stories that foreign guys will remember for the rest of their lives. We are gonna watch this video from On the Edge of the Field YouTube channel. Thank you my friends for this video. I'm curious about these funny stories about the earthquake, so let's start.
วันนี้มีคลิปไวรัลมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เกือบล้านวิว ต่างชาติเพิ่งโพสต์เมื่อวาน เขาบอกว่าเจอเหตุการณ์แผ่นดินไหวพอดีพอดี แล้วก็รู้ไหมตอนนี้ฉันอยู่ในกรุงเทพมหานคร ประเทศไทย ฉันรู้สึกว่าฉันกำลังแทบบ้า นี่คือความคิดเห็นของฉัน รู้ไหมฉันน่ะเพิ่งจะออกจากสนามบินในเมืองไทยและหลังจากนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวดูสิ และอยู่ดีๆ คนขับแท็กซี่ยังจะมาทิ้งฉันเอาไว้อย่างลำพังอีกอ๋อนี่คือฉันน่ะนั่งอยู่ตรงนี้หลังพวงมาลัย เธอดูนั่นคือคนขับแท็กซี่ของฉัน เขาเดินไปแล้ว เขาเดินออกไปแล้ว รถติดมากรู้ไหม
Oh no.
ฉันรู้สึกว่ารถติดโอ้โหค่อนข้างจะนานนะประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง และหลังจากนั้นคนขับแท็กซี่ที่ขับรถคันนี้เขาก็มาถามฉันด้วยการใช้ Google Translate นะ แล้วเขาก็ยื่นมือถือมาให้ฉันดู ถามว่าฉันน่ะขับรถได้ไหม ฉันก็เลยบอกว่าใช่ ฉันพอที่จะขับได้ แล้วก็แบบมีคำถามมาอีกบอกว่า
Really? <laughs>
สามารถนั่งตรงที่คนขับก่อนได้ไหม ฉันน่ะจะไปเข้าห้องน้ำคือฉันกำลังจะรีบไปหาห้องน้ำอยู่ คือเล่าไปแล้วก็ขำไปนะคะตัวฝรั่งคนนี้พูดเลยบอกว่าโอ้โห คุณรู้ไหมว่าสถานการณ์เนี้ยมันย่ำแย่แค่ไหน แล้วตอนนี้คือฉันก็อยู่ที่นี่ ดูสิ คือฉันกำลังนั่งขับแท็กซี่อยู่ หน้าตาก็ดูมีความสุขดีเหมือนกันนะคะบอกว่าฉันน่ะจะส่งรูปนี้ให้แฟนของฉันดู
Oh my god.
ดูสิว่าแฟนของฉันน่ะจะพูดยังไง โอ้โห ดูสิ เหมือนกับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้จริง ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้มาอยู่เมืองไทยเป็นระยะเวลานาน แต่ว่าตอนนี้ฉันกำลังขับรถอยู่ baby โอ้ นี่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วคนขับแท็กซี่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ฉันนะยังคิดอยู่เลยนะ ว่าหลังจากนี้เขาจะหาฉันเจอหรือเปล่า แล้วจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> บอกว่าตอนนี้ฉันไม่สามารถที่จะไปยืนอยู่ตรงนั้นได้ ตอนนี้เหมือนกับว่าฉันค่อยๆขับมาประมาณไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นแหละ แต่ว่าคิดดูสิ โอ้โห ฉันไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบ <laughs> คนขับแท็กซี่จะแบบหาฉันเจอหรือเปล่า แล้วหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น โอ้ยรถติดอีกแล้ว ฉันเดี๋ยวดึงเบรกมือก่อนนะ โอ้ เฮ้ย ฉันเข้าเกียร์ถูกด้วยอะสุดยอดเลย ฉันไม่คาดคิดเลยว่าฉันจะทำได้ อุ้ยแล้วในที่สุด คนขับแท็กซี่ก็กลับมาแล้ว ฝรั่งดีใจยกนิ้วใหญ่เลย โอ้โห เธอเจอรถของฉันได้ยังไงเนี่ย ขอบคุณมากๆเลยนะ โอ้โห สุดยอดไปเลยอะแถมยังชมคนขับแท็กซี่อีกนะคะ
Wow.
บอกว่าแหม you เนี่ยดีจริงๆเลยอะมีหลายคนมาคอมเมนต์บอกว่า โอ้โห เคยเจอคลิปคนขับรถทิ้งเลย แล้วให้ลูกค้าเนี่ยขับรถเองไปเลยแหมคนไทยนี่แบบสุดยอดจริงๆ คนไทยเอาไว้ใจกันมากเกินไปหรือเปล่า
Wow.
บางคอมเมนต์ก็บอกว่ารถอาจจะไปได้ไม่
He could just take the car and go away. The taxi driver is trusting this foreign man. It is really very interesting because trusting each other is not easy. He could steal the car. How can you trust that? Okay, very interesting.
ไกลว่าแต่ว่าคือแกทิ้งมือถือเอาไว้ด้วยเนี่ยนะ บางคอมเมนต์เขาก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่คนไทยไว้ใจกันเกินไปละ คนไทยไว้ใจไปยังต่างชาติด้วยแหละ
Okay.
ครีเอเตอร์ยังมาเขียนเองเลยนะ บอกว่านี่แหละเหตุผลว่าทำไมฉันถึงรักเมืองไทย บางคอมเมนต์นะคะมาบอกว่านี่ไง work and travel คือแบบของแท้เลยแหละ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคนไทย 100% เลยค่ะ เป็นความไว้ใจที่แบบว่าสุดยอดจริงๆ และสถานการณ์แบบนี้เขารู้เลยว่ารถแท็กซี่เนี่ยไม่ถูกขโมยอย่างแน่นอน ครีเอเตอร์มาตอบนะบอกว่า
Oh my God.
นี่แหละฉันรักเมืองไทยมากๆ รู้ไหมว่าฉันน่ะเคยมาอยู่เมืองไทยนานถึง2ปีเลยนะ และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ต่างชาติบอกว่าฉันไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าคนไทยเนี่ยเขาดูกลัวมากเลยเนาะในสถานการณ์แผ่นดินไหวแบบนี้ และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่าเพิร์สบอกว่าโอ้โห เดี๋ยวนะ คุณจะต้องดูแลรถให้เขาเลยเหรอ แล้วจะจัดการเงินยังไงเนี่ย คุณจะต้องใช้เครื่องคิดเลขคำนวณด้วยหรือเปล่า อย่างนี้คนขับจะต้องให้เงินคุณบ้างแล้วนะ และอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าครูฝรั่งบอกว่า signature ของเมืองไทยไม่ใช่สถานที่ แต่ว่าเป็นผู้คนต่างหากอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ก็บอกว่าตอนนี้เห็นแล้วหรือยังว่าประเทศไทยนี่ปลอดภัยแค่ไหน สามารถทิ้งรถเอาไว้กลางถนน แล้วก็ให้คนแปลกหน้านะขับรถให้ด้วยนะ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าแบบนี้ยังพอจะเข้าใจเราอะเคยเจอแท็กซี่ ขอจอดรถแล้วก็ลงไปใส่บาตรคิดดูสิ ขนาดนั้นเลยอะบางคอมเมนต์บอกว่าเคยเจอกับตัวเป็นวินมอเตอร์ไซค์ขอลงไปใส่บาตรแป๊บหนึ่งและเดี๋ยวมารับ คืองงมากเลยอะคือจะรีบไปโรงเรียน และมีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะบอกว่าคนขับเนี่ยลดราคาให้หรือเปล่าจ้าครีเอเตอร์บอกว่าฉันน่ะให้เงินเขาไปก้อนโตเลยล่ะเป็นทิปสำหรับวันนั้น บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่คนไทยไว้ใจกันเกินไป
You land after an earthquake in Bangkok and the taxi driver leaves you alone.
นะแต่ว่ากลายเป็นคนไทยปวดอี้ต่างหากอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าเธอบอกแฟนของคุณได้เลยนะ ว่าตอนนี้คุณได้งานใหม่ในกรุงเทพไปเรียบร้อยละอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะเคลลี่บอกว่าฉันก็ติดอยู่กับการจราจรอยู่บนรถแท็กซี่ในกรุงเทพเป็นเวลาถึง3ชั่วโมงเลยนะ และคนขับอ่ะก็ยังมาซื้อขนมให้ฉันด้วย แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่ถนนไม่พูดจาอะไรเลย เอาของกินแล้วก็ไปส่งฉันจนถึงที่ด้วย โอ้โห ฉันรู้สึกว่าคนไทยอ่ะจิตใจดีมากๆเลยอ่ะ ส่วนเคที่ค่ะบอกว่าในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยมีปัญหาเรื่องความไว้วางใจแต่มาดูเมืองไทย ฉันเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่าคนไทยอ่ะไว้ใจคนอื่นมากเกินไปหรือเปล่า เอมม่ามาคอมเมนต์นะบอกว่าฉันนะต้องออกจากร้านเสริมสวย
Wow. <laughs>
แล้วก็มีลูกค้าในร้านนะเพียบเลย ตอนนั้นนะฉันจะไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าฉันก็งงนะ ไม่มีพนักงานคนไหนเลย พอกลับไปฉันก็เลยงงมาก และรู้ไหมว่าในร้านน่ะเขาเปิดลิ้นชักเอาไว้ด้วย ลิ้นชักก็มีเงินเต็มเลยอะฉันแบบตกใจมากเลย ว่าทำไมคนไทยถึงไว้ใจกันมากมายขนาดนั้น
Wow.
ชูก้ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่านี่แหละการที่คุณมาเมืองไทยเป็นยังไงล่ะ ได้สัมผัสกับวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง ฉันรู้สึกว่าการที่มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยทำให้ฉันมีความสุขมากเลยแหละ ส่วนนีน่าค่ะมาคอมเมนต์บอกว่านี่ไม่ใช่สถานการณ์ปกติ แต่ว่าการที่คุณไม่อารมณ์เสีย และฉันเห็นคุณมีอารมณ์ขันตอนที่มีเหตุการณ์ที่แบบว่านะกำลังน่ากลัว ฉันรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำจริงๆ ครีเอเตอร์ก็มาตอบเลยนะบอกว่าฉันนะยังหยุดหัวเราะตัวเองไม่ได้เลยอะไบรอันบอกว่าฉันเห็นคลิปนี้ ฉันหยุดขำไม่ได้เลยทำไมคุณถึงเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี และคุณก็เป็นคนที่มีอารมณ์ขันมาก รู้ไหมในขณะที่ตอนนั้นน่ะทุกๆคนในเมืองไทย เขากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนะ ฉันต้องขอบคุณด้วยที่เจอคนแบบนี้ รู้ไหมคนแบบคุณเนี่ยทำให้โลกของเราสงบสุข โดยครีเอเตอร์ก็มาตอบนะคะ บอกว่าขอบคุณมาก บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าโมโห แล้วก็หลายๆคนรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะน่ากลัว แต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันน่ะเคยมาอยู่เมืองไทยแล้วเป็นเวลา 2 ปี ฉันก็เลยซึมซับวัฒนธรรมไทยบ้าง ชิมมี่มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าฉันน่ะย้ายมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่ปีที่ผ่านมา และพอหลังจากนั้นฉันรู้สึกว่า โอ้โห คือคนไทยอ่ะเขาไว้ใจกันมากจริงๆ รู้มาขนาดออกมาข้างนอกอ่ะยังสามารถจะวางของเอาไว้ตรงไหนก็ได้ วางเอาไว้บนโต๊ะ สิ่งของทุกอย่างที่วางเอาไว้ก็ไม่เคยหายเลยนะ ฉันยังรู้สึกแปลกใจมากๆเลยอ่ะ ส่วนจีด้าค่ะบอกว่าคนขับรถตุ๊กๆ พาฉันไปอยู่ด้านข้างของถนน แล้วก็ถามคนไทยด้วยนะ ว่าใครสามารถพูดภาษาอังกฤษได้บ้าง เพื่อที่จะได้ confirm ว่าฉันน่ะจะไปถึงปลายทางของฉันถูกหรือเปล่า ฉันรู้สึกว่าคนไทยอ่ะไว้ใจได้ และเขาก็ดูแลนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ดีมากๆเลยแหละ ฉันเห็นแบบนี้แล้ว ฉันรู้สึกปลื้มใจจริงๆ แล้วก็ดีใจรู้สึกตัดสินใจถูกมากที่มาเที่ยวที่เมืองไทยบางคนนะบอกว่ามีตังอย่างเดียวนั่งแท็กซี่ไม่ได้นะ
Yeah.
ต้องมีความสามารถในการขับรถด้วย อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะใช้ชื่อว่าเดฟมาถามว่า โอ้โห และสถานที่ที่นั่นน่ะเป็นยังไงบ้างอะตอนที่คุณอยู่ในกรุงเทพ แต่ว่าคือฉันน่ะชอบคุณหัวเราะมากๆเลยนะวิกเตอร์มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่า โอ้โห แล้วคุณขับรถไปได้ไกลแค่ไหนอะอยากจะรู้จริงๆ แต่เห็นคลิปนี้แล้วตลกมากๆเลย คุณถือว่าโชคดีมากเลยนะ ที่มีประสบการณ์ที่ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดระหว่างที่อยู่ในกรุงเทพเลยล่ะ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าขนาดเราเองเป็นคนไทย เราไว้ใจทุกคนและรู้ไหมว่าตั้งแต่แผ่นดินไหวอะได้เพื่อนใหม่มาเยอะมากเลย เดินไปตามทางก็แบบว่าคุยกันทุกๆคนเลยอะเอออันนี้จริงค่ะ อย่างแอดมินตอนเกิดแผ่นดินไหวกำลังจกลาบเป็ดแล้วก็ซุปหน่อไม้
Wow.
แม่ทุกคนเนี่ยหันหน้ามาหากันแล้วก็คุยกันแล้วก็กินไปด้วยอย่างมีความสุขเลยค่ะ ต่างคนต่างตกใจว่าแบบ เอ้ย เรากินอาหารเข้าไปแล้วแบบไม่สบายหรือเปล่าเราต้องพากันไปโรงพยาบาลไหมสรุปไม่ใช่โอ้โห เป็นบรรยากาศที่มีแต่ในเมืองไทยเท่านั้น เพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ จุ๊บ
<laughs> So this is the end of the video, my friends. Definitely very interesting. I wasn't expecting to see this kind of story. A taxi driver just going to the bathroom, if I understand it correctly, after the earthquake. He needed to go bathroom and he gave the car to the tourist man. And he drive the car for the taxi man. And later he catch the car. This is very interesting. This is really very crazy story and this is very funny. Thank you for your suggestions, my friends. Thank you, On the Edge of the Field YouTube channel for sharing this beautiful story with us. Thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.